โอเคสวัสดีครับเอ่อ สมาชิกทุกท่านนะฮะวันนี้ผมมีโอกาสนะครับได้มารีวิวสินค้านะครับบริษัท อาร์ เอ็ม เอช ครับจริงๆแล้วทำมาเป็นสิบปีแล้วฮะ ก็อยากให้ ร้านค้าทุกท่านนะฮะ ได้ พบกับสินค้า นะฮะลงพื้นที่ไปแล้วก็มีหลายท่านอยากสงสัยอยากจะถามว่า ขนาดเนี้ยเป็นขนาดเท่าไหร่นะฮะลักษณะเป็นยังไง วันนี้เลยต้องมาไลฟ์สดนะครับอันนี้ฮะเป็นตัวแรกเลยฮะสินค้าที่ขายดีนะฮะวันนี้นะฮะมีหลายตัว และทุกๆตัวของเราขายดีทุกตัวต้องบอกก่อนครับคุณลูกค้าฮะ ไซส์นี้นะฮะเป็นไซส์ที่ขายดีมากนะฮะเขาเรียกว่ามินินะฮะเป็นไซส์มินิ มินิสามสิบเซนนะฮะเดี๋ยวเรามาดูขนาดกันนะครับ มินิเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวเราวัดให้ดูเลยครับขนาดของเขาเนี่ยนะฮะความกว้างอยู่ที่ยี่สิบเซน ยี่สิบคูณยี่สิบฮะสำหรับไซส์มินินะฮะอันนี้ใส่กระถางต้นไม้น่ารักมากขนาดกระทัดรัดไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ ยี่สิบคูณยี่สิบเซนฮะส่วนความสูงนะฮะความสูงของมินิเดี๋ยวดูกันนะครับ ความสูงนะฮะของเราจะอยู่ที่สามสิบนะครับ พูดง่ายๆเลยฮะ กว้าง ยี่สิบ ยาวยี่สิบ สูงสามสิบเซนนะครับนี่เลยฮะวัดกันเห็นจะๆเลยฮะอันนี้คือไซส์มินิ นะฮะอ่าโอเคครับลูกค้าอาจจะ ดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราจะรีวิวเรื่อยๆนะฮะสำหรับสินค้าของเราอันนี้ตัวมินิฮะราคาไม่ถึงร้อยบาทนะฮะใครรับไปขายผมบอกเลยช่วงนี้กำไรดีมาก นะฮะโอเคฮะเดี๋ยวตัวต่อไปฮะสินค้าตัวต่อไปเลยนะครับ สำหรับตัวนี้นะฮะ ตัวนี้พิเศษอย่างหนึ่งครับเป็นลายไม้นะฮะเป็นลายไม้ค่อนข้างขายดีช่วงนี้นะตัวนี้ชื่อว่าเหลี่ยมไม่มีขอบนะรหัส ซี พี ศูนย์ ศูนย์ หก ห้า พิเศษยังไงนะตัวนี้เป็นลายไม้ครับ นะถ้าคุณผู้ชมสังเกตดูว่าตัวนี้จะเป็นลายไม้รอบเลยสี่ด้านนะครับความสูงความกว้างกำลังพอเหมาะเดี๋ยวขออนุญาตวัดให้ลูกค้าดูก่อนนะครับ ความกว้างนะฮะ นี่ครับผม ยี่สิบแปดเซนนะฮะยี่สิบแปดคูณยี่สิบแปดโดยประมาณนะฮะอาจจะมี บวกหนึ่งลบหนึ่งนะฮะเพราะว่า อยู่ที่แม่แบบนะครับส่วนสูงนะฮะส่วนสูงนะครับส่วนสูงสำหรับตัวนี้นะฮะยี่สิบเอ็ดเซนตั้งแต่ก้นยันปากเนี่ยยี่สิบเอ็ดเซนนะฮะเขาเรียกว่าเหลี่ยมไม่มีขอบ รหัส ซี พี ศูนย์ ศูนย์ หก ห้า นะฮะตัวนี้ขายดีมากเลยช่วงนี้ผมไปมาแล้วขายดีเวอร์ยอดเยอะมากครับผม อ่ะตัวต่อไปเลยนะฮะ ต่อไป ตัวนี้นะฮะ รหัส เอ่อชื่อของเขาคือเหลี่ยมมีขอบฮะ จะใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึง เหลี่ยมมีขอบนะฮะ ผิวเขาจะเรียบนะฮะทั้งสี่ด้านเลยนะฮะลูกค้าสังเกตฮะเรียบหมดสี่ด้านนะฮะสำหรับเหลี่ยมมีขอบเรียบหมดสี่ด้านนะฮะ นะครับรหัส ซี พี ศูนย์ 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 หก ครับลูกค้าเดี๋ยวผมขออนุญาตวัดให้ลูกค้าดูนะฮะตัวนี้นะครับ ความกว้างอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดห้า ซอมอนะครับอาจจะมีบวกมีลบอย่างที่ผมเคยบอกนะฮะ แล้วก็ความยาวก็อยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดห้า นะครับ ความสูงนะฮะเห็นลูกค้าความสูงก่อนนะครับความสูงอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด เซนนะฮะลูกค้าครับตัวนี้ผมบอกเลยฮะว่าขายดีมากยอดสั่งทีหลายร้อยนะฮะ ราคาไม่แพงนะครับติดต่อได้นะครับ เหลี่ยมไม่มีขอบรหัส ซี พี ศูนย์ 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 หก โอเคครับขอตัวต่อไปฮะ อ้าวขออนุญาตครับตัวนี้ลักษณะคล้ายๆกันเลยนะฮะ เหลี่ยมไม่มีขอบเหมือนกันลูกค้าสังเกตนะฮะว่า จะไม่มีขอบนะฮะ ไม่มีขอบนะฮะเป็นเหลี่ยมไม่มีขอบลักษณะตามนี้ที่สำคัญคือตัวนี้ เป็นลายไม้ ลูกค้าสังเกตว่าตัวนี้จะเป็นลายไม้นะฮะรหัสของเขาชื่อสินค้า เหลี่ยมไม่มีขอบขนาดกลางจริงๆแล้วผมมีขนาดเล็กนะฮะแล้วใหญ่กว่านี้อีกประมาณ สามสี่ ไซส์ลูกค้าสนใจผมจะรีวิวรอบต่อไปให้ดูนะฮะแต่รอบนี้ผมขออนุญาตเอาตัวกลางให้ดูก่อนเพราะว่าเป็นสินค้าที่ขายดีและยอดสั่งซื้อเยอะมากนะฮะตัวนี้นะครับเหลี่ยมไม่มีขอบกลางลายไม้ ซี พี ศูนย์ ศูนย์ หก เก้า นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตวัดฮะ ลูกค้าหลายคนถามว่าเอ๊ะมันกว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่อาจจะสงสัยเดี๋ยวดูครับ ความกว้างนะฮะสามสิบเซน กว้างสามสิบ ยาวสามสิบนะฮะ ดูส่วนสูงฮะกว้างสามสิบยาวสามสิบสิ โทษฮะกว้างสามสิบยาวสามสิบนะฮะส่วนสูงนะฮะส่วนสูงจากพื้นขึ้นมาหาขอบเลยอยู่ที่สี่สิบเซนติเมตรนะฮะก็ ถือว่าขนาดกระทัดรัดน่าใช้นะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยตัวนี้เป็นปูนเปลือยนะฮะเป็นปูนเปลือยซึ่ง เอ่อเรามีอีกแบบหนึ่งซึ่งไม่ได้ทาสี เรียบเรียบปูนเปลือยเรียบเรียบไม่ได้ทาสีเลยแต่ตัวที่เรามาโชว์คือเราทาสีให้เรียบร้อยละคืออยากให้ลูกค้าเห็นความสวย นะฮะลูกค้าสนใจทักเข้ามาได้นะฮะอ่ะสินค้าตัวต่อไปครับ อ่าตัวนี้ครับผมไม่แพ้ตัวอื่นนะฮะตัวนี้บอกเลยว่า ไม่แพ้กันเลยนะฮะกระทัดรัดครับนะครับผมยกได้สบายเลยปกติผมจะยกอะไรไม่ค่อยไหวอยู่แล้วแต่อันเนี้ยบอกเลยว่ายกสบายนะครับอ่าอันนี้จะมีมีขอบฮะ เขาจะมีสันฮะ มีขอบ สวยงามฮะยกได้ฮะผมว่า เอ่อเด็กๆอาจยกได้ซ้ำไปนะเพราะว่าไม่ไม่หนักมาก ข้อสำคัญคือตัวเนี้ยต้องบอกก่อนเลยว่า ขายดี ไม่แพ้ตัวอื่นเลยนะครับ และชื่อของเขาคือเหลี่ยมมีขอบ คำว่าเหลี่ยมนะฮะแล้วก็ มีขอบลูกค้าสังเกตได้ง่ายเหลี่ยมมีขอบสี่ด้านเท่ากันหมดนะครับ เล็กพิเศษ ตัวนี้คือผมเอาตัวเล็กมาโชว์ให้ลูกค้าดูแต่ความจริงแล้วเนี่ยผมมีห้าขนาดเลย ลูกค้าอยากได้ไซส์เล็กไซส์ใหญ่แบบไหนบอกเดี๋ยวผมรีวิวให้นะครับแต่วันนี้ผมขออนุญาตเอาตัวเล็กพิเศษรีวิวก่อนนะครับ เหลี่ยมไม่โทษฮะเหลี่ยมมีขอบเล็กพิเศษรหัส ซี พี ศูนย์ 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 ห้า นะครับเดี๋ยวผมวัดขนาดให้ดูก่อนนะครับ ลูกค้าตามทันไหมฮะทันไหมทันนะฮะโอเค ครับผม สามสิบเซนฮะความกว้างนะฮะสามสิบเซน ความยาวสามสิบเซนพูดง่ายๆครับสามสิบคูณสามสิบอันนี้มืออาชีพแค่พูดก็รู้ขนาดนะฮะเดี๋ยวดูความสูงก่อนนะครับความสูงเนี่ยจากก้นลงมาเลยนะครับมาสู่ปากปากสู่ก้นก้นสู่ปาก สามสิบเอ็ดเซน โดยประมาณนะแต่ตอนนี้ผมวัดที่เบ๊ะๆเลยฮะ สามสิบจุดห้า เซนนะครับลูกค้าพอจะมโนได้นะฮะโอเคเหลี่ยม นะครับ เหลี่ยมมีขอบ เล็กพิเศษ ซี พี ศูนย์ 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 ห้า นะครับ ขอสินค้าตัวต่อไปครับ อ้าวตัวนี้ครับตัวนี้ตัวนี้ลูกค้าอาจจะคุ้นเคยรู้สึกว่าผมไปมาหลายที่ก็จะเจอตัวนี้โชว์อยู่นะฮะ ตัวนี้นะฮะข้อพิเศษก็คือถ้าผมจะเรียกเนี่ยผมเรียกสี่เหลี่ยมเต๋า นะฮะลักษณะของเขาก็จะเป็นเหมือนกับ ลูกเต๋า นะฮะแต่ที่สำคัญคือข้อนี้ผมมีลายด้วยนะฮะลายตรงนี้นะฮะเขาเรียกว่าลายลายลายหินกาบ ลายหินกาบนะฮะลักษณะลูกค้าดูชัดๆนะฮะตรงนี้ฮะผมพยายามขยับให้ดูชัดให้เห็นลายนะฮะตรงเนี้ยเขาเรียกว่าลายหินกาบจริงๆผมมีสามลาย มีสามลายครับลูกค้าฮะ มีสามลายลูกค้าเลือก เต๋าขายดีมากครับผมในช่วงนี้นะฮะซึ่งมันเอ่อผมจะบอกว่าคือมันไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับแล้วมันก็ไม่เล็กเกินไป ขนาดของเขานะฮะ เต๋าสามสิบเซนนะครับ รหัส ซี พี ศูนย์ ศูนย์ หก แปดจุดสอง ลายหินกาบนะครับขนาดของเขานะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปลูกค้า สามสิบ ขนาดกว้างนะฮะกว้างสามสิบเซนนะครับแล้วก็ ยาวสามสิบเซนพูดง่ายๆกว้างคูณยาวสามสิบ สามสิบคูณสามสิบชัดๆฮะ เดี๋ยวดูความสูงนิดนึงครับ อ่าความสูงนะฮะความสูงตอนนี้อยู่ที่สามสิบเซนเอาไว้ง่ายเลยฮะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะฮะกว้างสามสิบยาวสามสิบสูงสามสิบ กระทัดรัดครับตัวนี้บอกเลยฮะน่าใช้มากความแข็งแรงความทนทานไม่ต้องพูดถึงฮะเพราะตัวนี้ผมบอกเลยว่าเราทำมาเป็นสิบปีเราการันตีสินค้าทุกรายการนะฮะเราบอกลูกค้าเลยว่าถ้าลูกค้าสนใจตัวไหนแบบไหนรุ่นไหน ทักมาในคอมเมนต์ฮะเดี๋ยวผมจะรีวิวทุกตัวที่มีนะฮะครับแล้วสุดท้ายท้ายสุดนี้นะฮะ บริษัทของเรามีอีกหลายรายการนะฮะเดี๋ยวผมจะไล่รีวิวให้โอเคครับขอบคุณมากครับลูกค้าฮะติดตามรีวิวเรานะครับขอบคุณมากครับผม